สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการ backup ข้อมูลลง SD Card โดยที่ไม่ต้องใช้คอมพิวเตอร์ช่วยหรือดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเสริมครับ มีวิธีง่ายๆครับบน โอ เอส เจ็ด ซึ่งวันนี้ผมจะมาแนะนำครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับให้เรามาที่ฟังก์ชัน Setup ครับ เมื่อเราเข้ามาบน Setup นะครับ จะเจอเมนูต่างๆ มากมายเกี่ยวกับการตั้งค่าบนตัวเครื่องนะครับ วันนี้เราจะสนใจเพียงตัวเดียวครับซึ่งนั่นก็คือ Data Switch อ่า Device Switch ครับ โทษทีครับ Device Switch นะครับ เมื่อเรากดเข้ามาแล้ว จะเจอ สอง หัวข้อครับ ซึ่งนั่นก็คือ use a media card นะครับ ก็คือเก็บข้อมูลไว้ใน memory card นะครับ เลือกใช้ memory card นั่นเองครับ หรือว่าเลือกใช้ BlackBerry Desktop โดยการเสียบ ยู เอส บี เข้าไปครับกับคอมพิวเตอร์นะครับ และนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องของ using a media card นะครับ เมื่อเรากดเข้ามาเนี่ยครับ เราจะเจออีก สอง หัวข้อครับ ย่อยที่อยู่ด้านในนะครับ ก็จะมีในเรื่องของการ Save Data กับ Transfer Data นะครับ Save Data เนี่ยครับเป็นการเซฟข้อมูลจากเครื่องลงไปใน Memory Card ครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาสาธิตตัวนี้ให้ดู หัวข้อที่ สอง ครับ เป็นการเรียกข้อมูลกลับครับจาก Memory Card มายังเครื่องครับ ทั้ง สอง ตัวจะมีไอคอนที่แตกต่างกันในเรื่องของลูกศรนะครับ ลองอก่อนที่จะเลือกใช้งานต้องสังเกตให้ดีก่อนนะครับ วันนี้เรามา Save Data ครับ อันแรกนี้นะครับผมที่เป็นช่องติ๊กถูกนะครับ Save Email ครับผม เราต้องการที่จะ Save Email ด้วยหรือเปล่านะครับ ถ้าเราต้องการเราก็ติ๊กถูกไว้ครับ แต่ถ้าเราไม่ต้องการเราก็ติ๊กถูกออกนะครับ ผมจะติ๊กถูกไว้แล้วกันนะครับ เสร็จแล้วเราเลือกมาที่หัวข้อ continue ครับ กดตกลงหนึ่งครั้งครับ รอสักครู่หนึ่งตัวเครื่องจะทำการประมวลผลและ pop up หน้าจอนี้ขึ้นมาครับ เป็นการสร้าง password ใหม่ครับ password อะไรก็ได้ครับ ให้เราตั้งขึ้นใหม่ ไม่ต่ำกว่า สี่ ตัวอักษรนะครับ วันนี้ผมขอเลือกเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วกันนะครับ ในกรณีที่กดตัวเลขบน BlackBerry ต้องกด Alternate ด้วยนะครับ สามารถเลือกโชว์ password ได้ครับว่าเหมือนกันหรือเปล่านะครับ อันนี้ไม่ใช่ตัวเลขนะครับ แต่ว่าผมกดบนคีย์บอร์ดที่คิดว่าเป็นตัวเลข แต่ก็เหมือนกันครับ ไม่เป็นไรครับ Q W E A นะครับ แล้วก็กด Save ครับ ให้สังเกตนิดนึงนะครับว่ามุมขวาด้านบนนะครับตัวนี้นะครับ สัญญาณจะถูก off ไปนะครับ เพื่อที่จะทำการ save ข้อมูลนะครับ จะได้ไม่ถูกในเรื่องของการ แฮ็กข้อมูลผ่านทางเน็ตระบบ network นะครับ ซึ่ง BlackBerry นั้น Security เป็นอย่างดีมากครับ ด้านบนนะครับ หัวข้อถัดมานะครับ เขาจะบอกในเรื่องของข้อมูลที่เขาทำการเก็บลงไปใน Memory Card นะครับ ส่วนด้านล่างเป็น Process ครับ หลอดที่สองเป็น Process ครับ ถ้าครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือ Finish ครับ Complete เรียบร้อย นะครับ นี่เขาก็บอกอยู่ครับว่าเขาเก็บ บี บี เอ็ม ไปให้ด้วยนะครับ รวมถึง บี บี เอ็ม Group นะครับ เบอร์โทรศัพท์ Contact นะครับ พิน บี บี เพื่อนนะครับ อยู่ใน Memory Card ทั้งหมดครับ อันนี้ เดี๋ยวตอนสุดท้ายจะมีให้เราสามารถเข้าไปดูในเรื่องของ Detail ที่เราที่เครื่องได้ทำการย้ายไปไว้ใน Memory Card นะครับ เป็นสำเนาครับอันนี้ รอสักครู่หนึ่งครับ เครื่องกำลังทำทำการ process เก็บข้อมูลให้กับเราอยู่ครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะ pop up หน้าจอนี้ขึ้นมานะครับ หัวข้อแรกนี่เขาบอกว่า ให้เราใส่ในเรื่องของ Media Card นะครับ หัวข้อที่สองเป็นการดึงข้อมูลกลับนะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของ View Detail ครับ ตัวนี้ครับที่ผมบอกว่า ในเครื่องอใน Memory Card ของเรานั้น มีข้อมูลอะไรอยู่บ้างแล้วครับ นี่ครับ บี บี Group ครับ อันแรกเลย Phone Call Log นะครับ ก็คือรายชื่อที่เราเคยโทรออกไปนะครับ นี่ครับ Address Book ครับผมทั้งหมดเลยนะครับที่เรามีนะครับ มีพันเบอร์ก็เก็บพันเบอร์เลยนะครับ รวมถึง option ต่างๆด้วยนะครับในการตั้งค่านะครับ บี บี เอ็ม ครับผม บี บี เอ็ม Cover Conversation นะครับขออภัยครับ BlackBerry Messenger ครับ Pin ครับผม Bluetooth นะครับ การตั้งค่าต่างๆ รวมถึงเบราว์เซอร์ที่เราเคยเข้าครับ ก็สามารถเก็บไว้ใน Memory Card ได้ทั้งหมดครับ Calendar นี่ครับเป็นสิ่งสำคัญเลยครับสำหรับ ใครหลายๆคนนะครับที่ มีการเซฟตารางนัดหมายไว้เยอะๆใน Calendar นะครับ ก็สามารถเก็บได้ครับ ครับ แล้วก็มีเยอะแยะมากมายเลยครับที่ ฟังก์ชัน Switch Device ได้เก็บข้อมูลไว้กับเราใน Memory Card นะครับ นี่ครับ โอเค อันนี้เป็นหัวข้อที่สองนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของการ ใส่ Media Card นะครับ เขาก็จะมีวิดีโอให้เราดูครับ แบบนี้ครับ ว่าวิธีการใส่เป็นยังไงครับผม นี่ เรียบร้อยครับ ใส่เสร็จแล้วนะครับ ก็จะขึ้นมาใหม่ครับ หัวข้อถัดมานะครับหากต้องการที่จะ wipe ไหมนะครับผม ถ้าต้องการนั้นก็ตอบ Performance Security Wipe ไปได้เลยครับผม ก็จะทำการล้างเครื่องใหม่ทั้งหมดครับ ข้อมูลทุกอย่างในตัวเครื่องจะหายหมดทันทีครับ ก็อันนี้ผม ไม่ขอใช้แล้วกันนะครับ ฟังก์ชันนี้นะครับ โอเค เราก็เสร็จเรียบร้อยครับ ในเรื่องของการเซฟข้อมูล อันนี้เป็นการเซฟเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ถ้าเราต้องการดึงข้อมูลกลับมายังเครื่องอีกครั้งนะครับ ก็เข้าไปที่ device switch ตัวนี้เหมือนเดิมครับ แล้วก็เลือกไปที่ memory card เหมือนเดิมครับ แต่ตอนนี้เราจะมาเลือกเป็นหัวข้อที่สองครับ เป็นการดึงข้อมูลกลับมาจาก memory card ครับ พอกดเข้าไปปุ๊บ เขาจะมีในเรื่องของวันที่เราเซฟครับ ว่าเราเซฟไว้ล่าสุดวันที่เท่าไหร่นะครับ เวลาเท่าไหร่นะครับเขาจะมีขึ้นไว้หมดเลย เมื่ออเราตรวจเช็คเรียบร้อยแล้ว เราก็กด continue ได้เลยครับทำการใส่ password ครับ ที่เราตั้งไว้เมื่อกี้ สี่ ตัวครับ แล้วก็กด enter นะครับ ข้อมูลทุกอย่างบนที่เราเก็บไว้ใน memory card ก็จะขึ้นมาอยู่บนเครื่องทั้งหมดเลย อันนี้ผมต้องขออนุญาตข้ามขั้นตอนตรงนี้ไปนะครับ ว่า อา อาจจะไม่ได้ใส่ password แล้วก็ดึงข้อมูลกลับมานะครับ เพราะว่าข้อมูลเหมือนกันอยู่แล้วนะครับ อันนี้ โอเคครับผม อันนี้ก็เป็นขั้นตอนในการ backup ข้อมูลครับ ลง Memory Card เมื่อเรา backup เสร็จแล้ว เราจะ รู้ได้ยังไงครับว่าข้อมูลถูกเก็บไว้ใน Memory Card เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะพาไปดูครับ ว่าข้อมูลตัวนั้นถูกเก็บไว้ที่ไหนครับ ก็จะอยู่ในโฟลเดอร์ตัวนี้ครับ Application แล้วก็เลือกมาที่ไฟล์ครับ ไอคอนเหมือนกับลิ้นชักนะครับผม เรากดเข้าไปครับ เลือกไฟล์โฟลเดอร์ครับ Media Card BlackBerry นะครับ แล้วก็ Device Switch ตัวนี้ครับ เป็นโฟลเดอร์ที่เก็บข้อมูลของเราทั้งหมด ไว้นะครับใน Memory Card ครับ เมื่อเรากดเข้าไปดูนะครับ เราก็จะเจอ Data ของเราครับ ข้อมูลทุกอย่างจะเป็นตัวเลขที่เราไม่รู้จักเลย นะครับพอเรากดเข้าไปดูใน Data ก็จะมีอีกเยอะแยะมากมายครับ ซึ่งตัวเครื่องไม่สามารถอ่านได้นะครับ จะเป็นรูปไอคอนอะไรเอ่ยอยู่ทางด้านนี้นะครับ ไม่สามารถอ่านได้เลยนะครับผม ก็คือเราไม่สามารถ browse ดูได้แบบปกติจากเครื่องนะครับ วิธีเดียวที่จะดึงขึ้นมาได้ก็คือการ transfer data หรือโอนถ่ายข้อมูลจากเมมขึ้นมาที่เครื่องนะครับ อันนี้ก็เป็นการ make sure ครับว่าข้อมูลของเราถูกเก็บไว้ใน memory card เรียบร้อยครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับผม วิธีการเก็บข้อมูลไว้ใน Memory Card ไม่ยากใช่ไหมครับ วิธีการนี้นี่สำคัญมากเลยนะครับ ถ้า เรามีข้อมูลที่เยอะนะครับ มันก็จะเป็นข้อมูลที่สำคัญนะครับ ถ้าใครมีเยอะๆ ว่าควร backup ไว้ บ่อยๆ หน่อยก็ดีนะครับ เพราะว่าเกิด Error ขึ้นมาหรือเกิดเครื่องค้างหรือเกิดเครื่องเสียขึ้นมานะครับ เรายังมีข้อมูลอยู่ใน Memory Card สามารถที่จะดึงกลับมาที่เครื่อง BlackBerry ได้ทุกเวลาครับผม วันนี้ผมขอจบการสาธิตไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ